นี่แต่มันก็อุ่นๆอยู่นะหรือเปล่า
อุ่นตลอดเฮ้ย
เฮ้ยอุ่น
ที่ทอดอยู่ตรงนี้นี่พี่เขามาส่งตลอด
อุ้ยแต่มันปรึบเลยไม่เอาเอาไป
ร้อนแดด
มัน
ต่องานที่โรงพยาบาลค่ายเป็นหน้างานเก่าเราเคยบิวที่นี่ทั้งหมดเลยนี่ก็จะเป็นงานตกแต่งห้องตรวจมวลกระดูกนะครับเป็นกระดูกเฉพาะทางอันนี้คือพื้นที่ที่เราเคยบิวไว้นะครับทั้งหมด อันนี้เป็นงานเก่าเราครับเป็นแผนก OPD ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยครับที่เราดีไซน์ไว้ระบบไฟพื้นกระเบื้องผนังตกแต่งซ่อนขาย ตึกหน้าเหรอ เอาเขาบอกให้ไปตึกนู้นเหรอ ต้องมาทางนี้มาเดี๋ยวพาไป ตอนนี้ก็ถึงหน้างานโรงพยาบาลผีสิงแล้วไม่ใช่เราเล่น ก็จะเป็นงานรีโนเวทห้องเก่าเป็นห้องตัวมวลกระดูกของโรงพยาบาลค่าย วัดพื้นที่ห้องครับเพื่อนำไปออกแบบ อุปกรณ์ก็จะมีเลเซอร์นะครับมันเร็วดี <coughs> เร็วและละเอียดดีแต่ยังไงแต่ก่อนขึ้นงานจริงก็ต้องมา recheck ขนาดหลังออกแบบอีกรอบนึงอยู่ดี ยังไงก็ต้องทำ research ก่อน งานสถานบริการเราต้องทำ research ว่าเขาทำงานกันแบบไหนทำงานกันกี่คนใช้งานยังไงคนที่ใช้งานคือใคร เราต้องทำข้อมูลก่อนจะออกแบบพนักงานกี่คนมีแผนกไหนบ้างตรงไหนบ้างควรจะวางจุดนี้ไว้ตรงไหนวางตรงไหนสัญจรยังไงนี่คืออาคารบริการจะไม่เหมือนบ้าน จริง รายละเอียดมันเยอะ <coughs> รูปแบบกฎระเบียบหลายๆอย่าง มันเยอะมันเกี่ยวกับกฎระเบียบของสาธารณสุข
แต่มันก็จะเป็นสภาพ ข้างหน้า
โอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยครับวัดหน้างานเสร็จเก็บรูปเก็บขนาดพื้นที่เรียบร้อยอันดับต่อไปก็กลับไปเขียนรายการว่าทำอะไรบ้างหลักๆก็น่าจะเป็นการรีโนเวทตกแต่งห้องตึกเก่าของโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีสุราษฎร์ธานีนะครับก็งานไม่ง่ายและก็ไม่ยากมากแปลงโฉมห้องเก่า ให้ดูดีก็วันนี้ก็เสร็จเท่านี้นะครับก็ฝากติดตาม vlog ของช่อง 89ID Studio ที่ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับ